สนิทกันตอนไหนสาวสวยทั้ง3คนนี้ซี้กันมากๆค่ะล่าสุดก็ยกทีมมาเที่ยวฮ่องกงอีกแล้วไม่เคยเห็นก็ไม่รู้ว่านึกว่าสนิทกันมากๆพูดถึงเพื่อนสนิทและเหล่าบรรดาคนบันเทิงไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงเท่านั้นอย่างเช่นเอมี่ในกลิ่นประทุมและกับกรีนและเซนนี่นั้นก็รัติโกโชกานั้นก็ทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันเธอรอรี่ทองคำภูที่อดีตภรรยาของออยณัฐนาเราจะเห็นว่าพวกเขานั้นจัดทริปไปเที่ยวด้วยกันอยู่เรื่อยๆแต่หลายคนก็ไม่เคยติดตามในอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขาก็ไม่รู้ว่ากันสนิทกันกันมากมากมากแค่ไหนล่าสุดก็พวกเขานั้นก็ได้จัดทริปไปเที่ยวที่ประเทศฮ่องกงอีกครั้งก็สาวเธอนั้นก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมด้วยกันและสาวสวยสดใสทั้ง3คนผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวและเผยโมเมนต์ที่น่าความน่ารักจนคนบันเทิงแฟนคลับก็หลายคนก็ต่างกดไลค์คอมเมนต์ชื่นชมความสวยของพวกเขาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวและหลายคนอาจอิจฉาสงสัยว่าพวกเขานั้นเจอกันตอนไหนได้อย่างไรสนิทกันตอนไหนแต่ต้องรอฟังเรื่องราวโมเมนต์ความน่ารักนี้กันจากปากของพวกเขาเลยนะจ๊ะ